สวัสดีครับวันนี้มารีวิวลิ้นชัก Land Cruiser วี เอ็กซ์ แปดสิบ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ หรือ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ก็ เป็นรางจะปล่อยปล่อยของมือสองนะ เป็นมือสองนะครับ ก็ ใหญ่เลยเนี่ย ยาว ใหญ่ประมาณนี้เลยใช้งานได้นะครับ ก็ไปปีใหม่นี้ผมก็ไปใช้มาแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ถูกใจ ผมอยากจะแบ่งเป็นซ้ายขวา ก็เลยมาปล่อยตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ ก็ล็อกเป็นแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยประมาณนี้ ตัวข้างเนี่ย จะไม่ชอบก็เปลี่ยนได้ มันถอดได้นะครับ แต่ละชิ้นมันถอดได้หมดเนี่ย ชิ้นเนี้ย ชิ้นเนี้ย ชิ้นบนนี้ก็ถอดได้นะครับ ไว้เสียบของลงนี้ก็ได้ ชิ้นข้างนี้ก็ถอดได้ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกันก็ได้ ถอดมาทั้งอันก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นลิ้นชักสำหรับใส่ Land Cruiser แปดสิบ ตรงรุ่นนะครับ กว้างตรงนี้หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับ กว้างหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าไหร่วะยี่สิบหกนะ น่าจะประมาณนั้น
ยาวหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่ ยาวร้อยนี่ ยาวเท่านี้ ยาว ยาวร้อยเจ็ดสิบ แล้วมีต่อหัวอีกยี่สิบห้า นี่คือต่อหัวนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ยกได้นะ ยกขึ้นมาตั้งอย่างนี้ได้ อันนี้พอดีติดเบาะ ไม่ได้ขยับเบาะนะครับ มีลิ้นชักข้างๆนี้ให้ด้วยนะครับ อันนี้ไว้ใส่เครื่องมือช่างสำหรับผมนะครับก็ประมาณนี้ อ่า ส่วนลิ้นชักนั้นก็เป็นลิ้นชักเต็มนะครับ ของเนี่ยล้วงมือถึง ตรงนี้ก็ล้วงมือถึงเลย นะครับ ล้วงถึงหมดนะครับ ทุกสัดส่วน ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ปล่อยเพียงแค่ สามหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าทำใหม่จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณเบียดเบียดห้าหมื่นบาทเหมือนกันนะครับถ้าทำใหม่นะ เพราะผมจะคิดเป็นเซนติเมตรนะครับ เฉพาะรางเพราะอะไรก็ล่อไปเท่าไหร่ละสามพันห้าคูณสองเจ็ดพันละ เฉพาะรางก็เจ็ดพันแล้วนี่แผ่นแผ่นลายไม้กันรอยด้วยนะครับ ถอดได้นะครับ ใครอยากทำเป็นแบบเรียบๆเงี้ยก็ถอดได้แต่คือ ลูกค้าต้องซื้อก่อนสามหมื่นส่วนจะทำอันเนี้ยว่ากันมันจะปีกข้างละประมาณพันห้าสองพันก็ก็ว่ากันก็จะทำเป็น เรียบๆไปก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือปล่อยสภาพนี้ก่อน แบบแรกพวกนี้เป็นสแตนเลสหมดเลยน็อตทุกตัวเป็นสแตนเลสอุปกรณ์ทุกอย่างจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมแผ่นก็เป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะต่อเติมอะไรก็ว่ากันแต่เบื้องต้นขายมือสองสภาพประมาณนี้ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยการใช้งานจริงนะครับ ส่วนตัวนี้โอกาสเป็นรอยมันยาก เพราะว่ามันเป็นแบบกันรอยนะครับ แผ่นเนี้ย แผ่นลายไม้จะเป็นกันรอย อยากเปลี่ยนแผ่นบนเป็นลายไม้กันรอยก็ สั่งได้นะครับทำได้เหมือนกัน นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้โดยตรงนะครับ ที่ สองสี่เก้าเก้า Tactical หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด หก หก ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ วันนี้จะรื้อออกแล้วครับ จะทำใหม่เป็นอีกชุดหนึ่งครับ สวัสดีครับ